こうして景色を。コバルトウィング最大出力。
เฮ้ มาแล้ว
すべて砲撃します。
น้อง Sereniel นะครับผมทุกคนฮะตอนนี้จะเรียกว่าเป็นเซเลน่าแล้วนะครับโอเค มาใน 20 วันนะครับกับอีก16 ชั่วโมงหรือเปล่า Sereniel นะครับเป็นตัวละครใหม่ limited ที่ตัวแรกของเกมเลยนะครับแล้วก็เข้ามาสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ถึงเวลาที่เราต้องไปทำการสุ่มหาน้องนะครับก่อนที่จะไปหาบิวด้วย มาตอนนี้นะครับตัวละครใหม่อย่างน้อง Sereniel ก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับจดหมายมีแจกเพิ่มเติมไหมโอ้โหตัวเกมมีแจกของขวัญเพิ่มเติมนะครับเป็นเงินด้วยแจกกาชาสีม่วง10 อัน 10 โลนะครับเอาไว้สุ่มหาน้องได้นั่นเองแล้วผมก็มีเพชรที่ดองไว้อยู่บ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสุ่มได้กี่โลนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวของน้อง Sereniel แล้วก็ นี่ไงนะครับน่าจะไม่กลับเข้าตู้เหมือนกันนะครับทั้ง2อันเพราะงั้นแล้วถามว่าคุณค่าแก่การเปิดไหมผมว่าควรค่า ไป ขออนุญาตเลยครับ 10,000 เพชร22 โลแล้วก็จะมีอันนี้ครับในส่วนของแพ็คเหรอมีอะไรเพิ่มเติมไหมอะ ราคาดีหรือเปล่าครับแพ็คหน้าหนาวเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับโอ้โฮดีนะที่ไม่เติมแพ็คอะไรไป35กับ 6,000 นะครับ99มันจะมีแพ็คนี้อยู่นี่ ถ้าเทียบกันแล้วต่างกันยังไงครับ30กับ 6,400 นะครับแต่ว่านี่จะเป็น35กับ 6,000 อันนู้นน่าจะคุ้มกว่าแพ็คหน้าหนาวครับแต่ว่ามันก็คุ้มกว่าไม่มากหรอกมั้ง ขออนุญาตไม่โชว์ต่ออีกรอบ10 โลแรกรู้ได้ทันทีว่าเกลือแน่นอน เซน่ามานะครับ rate up คือใครอะลืมดู rate up เลยเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อน ได้มา2อุ้ยได้เป็น partner มา1ด้วยครับ partner นี้เขาใช้อยู่ rate up เป็นเซน่าครับกับเนียซึ่ง
私のサインでいいの？
เนียไม่มีแต่ว่าเซน่านี่เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าเนียกับเซน่าผมน่าจะค่อนข้างจะครบอยู่ครับ
はい。もっと欲しかったら言ってね。
เซน่าของผมจะเป็น C6 เหมือนกัน ส่วนน้องเนียน่าจะ C6 เหมือนกันไหมนะ นี่ครับ C4 โอเค น้องเนียเซน่าครับ ต้องการ เซเนีย อันนี้ออกลุงทุกคน ออกลุงครับ หลุดเลทแล้วไปอีกเรื่องนึงแต่ออกลุงน่าจะการันตีตัว5ดาวมาให้ น้องเนียมาโอเค เซน่าบวกกับเนียก็เป็นน้อง Sereniel ฮะ
あなたを助けに来た守護天使、
มาแล้ว เซเนีย วิ
Sereniel です。
เซเนียเดซึ มาแล้วครับ คือจะบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับเรานะครับเรื่องของกาชาไม่ได้เกลือขนาดนั้นแล้วก็แจกค่อนข้างเยอะด้วย เรียบร้อยฮะ โอเค สวยงาม มี new มาใหม่เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูก่อนว่า Sereniel นะครับมี
助けが必要なら
เขาเรียกว่าไงดี
いつでも呼んでください。
ดาวนะครับ อะไรบ้าง บวก 50% damage ของตัว Pale Shooting Star ครับ อ๋อ บวก 50% damage แล้วก็เปลี่ยน นี่ไง เป็นดาวแรกเลยในการ Active 5 Homing Laser นั่นเองนะครับ มันก็น่าสนใจ ไอ้2จะเป็นหลังจากที่เราเริ่มนะครับทำการสร้าง 2 Homing Laser L จะเริ่ม turn ถ้า Homing Laser one card draw 1ใบ อ๋อ จากเริ่ม turn ถ้าเรา draw ได้การ์ด Homing Laser นะครับ จะสามารถ draw การ์ดได้เพิ่มอีก1ใบนั่นเอง อุ้ย อันนี้น่าสนใจ น่าปลดเหมือนกัน ดาว 3 จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัว Death Halo นะครับ แล้วก็จะทำให้ติด tag ในส่วนของตัว Heart นะครับ ใส่กับตัว Homing Laser L แต่ละใบที่เรา move โดยการใช้ Death Halo นั่นเองนะครับ Heart ตรงนี้ก็คือ นี่ครับ ถ้าเราใช้การ์ดที่ไม่ติดคำว่า Heart อยู่ศัตรูจะไม่ถูกนับ Action เขาลงนั่นเองนะครับ หรือก็คือง่ายๆจะไม่ถึง turn ศัตรูได้ไวขึ้น ก็คือจะไม่ใช้ turn ศัตรูลงนั่นเอง ประมาณนี้ครับ ถือว่าดีนะ เพราะว่าสมมติเรามีทั้งหมด สมมติมี 5 ใบก็ได้ ดึงมา 5 ใบบนมือเรียบร้อยจากตัวของ Eco Skill แล้วเราใช้การ์ด 5 ใบนั้นนะครับ ตัว Action Count ของศัตรูจะไม่ลดลงนั่นเองนะฮะ ค่อนข้างจะดีเลย C4 จะเป็น ง่ายๆเลยก็คือ Homing Laser ที่อยู่ในสุสานนะครับ ถ้า move ขึ้นมือจากการที่ศัตรูติดเบรกแล้ว จะทำให้ตัวของ Sereniel มีได้รับ damage เพิ่มขึ้น stack เป็น Fire Power นะครับ damage เพิ่มขึ้น 10% stack ได้สูงสุดอยู่ที่ 5 stack ก็จะเป็นประมาณสัก 50% damage นั่นเองนะครับ ใส่กับการโจมตี อาจจะเป็นการเพิ่ม potential แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นเอฟเฟกต์ดาวที่ 6 นะครับ จะเป็นเมื่อเพื่อนร่วมทีมทำให้ศัตรูติดสถานะ Ravage นะครับ ตัวของ Sereniel จะโจมตีศัตรูตัวนั้นเพิ่มทันทีนะครับ damage ที่ทำก็คือ 80% ต่อ 1 ช่องของค่า Tenacity สูงสุดของศัตรูนั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าศัตรูมีค่า Tenacity เยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวของ Sereniel ก็จะโจมตีทำ damage ได้มากขึ้นตามจำนวนตัวของหลอด Tenacity Max สูงสุดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยฮะ ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่อาจจะต้องให้เพิ่มทีมเป็นคนทำให้ศัตรูติด Ravage หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะครับ ถ้าใช้กับบอส ถ้าเป็นตัวของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นที่แบบว่าใช้กับบอสที่มีหลอดเยอะๆนะครับและทำให้ติดเบรกได้ damage ที่ตัวของน้อง Sereniel ทำต่อศัตรูเพิ่มเติมน่าจะแรงมากๆด้วยนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปมาดูกันที่ partner นะครับ partner อันนี้ก็จะเป็น partner limited ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวของเปโกะนั่นเอง
<laughs>
มาเอฟเฟกต์ของเปโกะนะครับก็จะเป็นของเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจะเป็นสาย
私の作業に興味あるの？
hunter นะครับ ตัวของตัวละครสวมใส่จะได้รับ Attack เพิ่มขึ้น 8% นะครับ และก็เมื่อการ์ดของตัวละครสวมใส่นะครับ เคลื่อน move จากสุสานขึ้นมือนะครับ จะได้รับ 1 Repair Complete นั่นเองนะครับ Repair Complete จะเป็นการเพิ่ม damage 10% damage ให้กับตัวละครสวมใส่นั่นเองนะครับ ของ Attack Card นะฮะ Max Stack อยู่ที่ 3 Stack นะครับ หมายความว่าจะเพิ่มสูงสุดได้อยู่ที่ 30% เลย แล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวของตัวละครสวมใส่ได้รับ damage ของการโจมตีเพิ่มขึ้น ถ้าเราใช้การ์ดโจมตีใส่ Target ที่เป็นติด Ravage อยู่นั่นเองนะครับ เพิ่มขึ้น 15% ประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะครับ ตัวของ Echo Skill ที่ใช้กดใช้นะครับ Overclock Beacon นั่นเอง เมื่อเพิ่มทีมนะครับทำให้ศัตรูติด Ravage ได้นะครับ ให้สู่สถานะ Ravage นะฮะ ก็คือติดเบรกนั่นเอง จะได้รับ 1 Overclock นะครับ ของตัวละครสวมใส่นั่นเองนะครับ1 time ต่อ turn หมายความว่าตัวละครที่สวมใส่อยู่จะได้รับเป็นบวก 25% Critical Chance นะครับ for 1 turn หรือก็คืออัตราคริบวก 25%นั่นเองนะครับ Overclock ตรงนี้เลย ประมาณนี้ครับ ถามว่าคุ้มค่าดีไหม ผมว่าก็ดีอยู่ถ้าเล่นกับตัวของน้อง Sereniel นะครับ เพราะว่าจะเป็นการ move เกฟยับขึ้นมือหรือสุสานขึ้นมือนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแค่ตัวของเซนาตัวเดียวที่เป็นสาย move สุสานขึ้นมือ ใช่หรือเปล่านะ ตัวอื่นก็น่าใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะมีตัวบางตัวที่เอาขึ้นมือได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวของเซนาจะง่ายกว่าตรงที่
<laughs> 私の作業に興味あるの？
จะขึ้นมือมาได้ทันทีก็ตอนที่ศัตรูติด Ravage แล้วนั่นเองนะฮะ ตัวของ Coming Laser Homing Laser ใช่ประมาณนี้ครับ มา เดี๋ยวผมยังมีเพชรอยู่อีก10,000นะครับ จริงๆอยากเปิด partner เหมือนกันนะ แต่อยากได้ตัวก่อนอะเอาตัวมาเล่นดีกว่านะครับ เอาตัวมาเล่นก่อน อยากได้น้อง C เพิ่มขึ้น ไปครับ เมื่อกี้ได้มาอยู่ที่ 20 โล ตอนนี้ไม่รู้จะกี่โลครับ อาจจะการันตี แล้วการันตีลด rate หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากเห็น ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน นี่ไง ใช้ 400 อ๋อ ได้อยู่นะครับ จำกัดอยู่ที่ มีเวลาจำกัดด้วย 20 วันทุกคน โห ตายแล้ว ใช้ 400 นะครับ จำกัดอยู่ต้อง 20 วัน limit 2 ครั้งนะครับ อันนี้คือที่บอกเลยว่าเป็นตัว limited จริง เพราะว่าตรงนี้ยังแค่จำกัดเวลาเลยอะ โอเค เราสุ่มไปก่อนแล้วกัน ไป เอ้า ขอละ ขอตรงสาย ขอตรงสายเถอะ ขอตรงตู้ครับ น่ากลัวจัง ขอตรงตู้นะ
全ての状況を把握さえすれば、勝てない戦闘などない。
โอ้ ตัวใหม่ ลุกครับ หลุดเรทนะฮะ แต่ก็หลุดเรทจริง ตายละ Sereniel ครับ โอ้โห ตายละ Sereniel เดี๋ยวผมไปซื้อเพชรมาก่อนเลยดีกว่า หวังว่าจะออกก่อน ได้ลุกมาเป็นตัวใหม่ที่เราไม่เคยมีนะครับ ได้โอกาสลองเล่นแล้วตัวของลุก แต่ตัวเก่าก็คือยังปั้นอะไรไม่เสร็จเลยนะครับ ตัวเก่าปั้นอีกเยอะ ปั้นอย่างนานด้วย เราหาตัว Sereniel ก่อน น้องมาริเบล 60 โลการันตีผมว่า partner เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ partner น่าจะต้องเอาไว้ก่อนเลยเอ้ามาแล้ว ขอตรง rate เถอะ <laughs> ไม่เอาเมลินด้วย ไม่เอาเมลินขอตรง rate ไม่เอาเมลิน ไม่เอาไอ้นั่นด้วย ไอ้หนุ่มเกลอนน่ะพอแล้วเคลอนเอ๋ย สวย
あなたを助けに来た守護天使、
มาแล้วครับ Sereniel C2 C1
セレニエです。
ว้าว ตัว limited ที่ควรค่าแก่การเปิดโอ้โห อันนี้ถ้าเกินดาวแล้วจะได้อะไรมาครับอ๋อได้10อุ้ย หลุด rate รัวๆไม่ใช่หลุด rate โอ้โห3ทอง ได้3ทองเลยแต่เราเก็บไว้ได้ เราเหลือ25โลครับ25โลจะได้หรือเปล่า อาจจะยังไม่ได้ ถ้าได้ C2 มาน่าจะโอเคแล้ว การทำ C6 นี่น่าจะเปลืองงบประมาณครับทุกคนน่าจะต้องมีการเติมเพิ่มเพราะว่าถ้าเก็บดองอย่างเดียวอะถ้าดองมาแต่แรกอะผมว่าน่าจะทำได้อยู่ แต่ถ้าไม่ดองมาเนี่ยอาจจะยากหน่อย โอ้โหนิ่งกึ๊บ นิ่งกึ๊บ น่าจะนิ่งสงบสยบทุกการเคลื่อนไหวโอเค ประมาณนี้ครับ C1 ได้แค่ C1 ถ้าเราจะเพิ่มจริงก็คงต้องเป็นอันเนี้ยแต่400ครับ20โล ไป เราจะเก็บอีก400ไว้ เก็บอีก400เพื่อไปซื้อตัวมาเลยครับ ปลดล็อกดาวน์ 10โลซุ่มต่อ โอ้ไม่นะจะบอกว่ารอบการันตีมาแล้วเหรอ มา1ทองเอง โอ้โหเงียบกริบเลย เงียบกริบจริงหมดแล้วครับ สุ่มอีกสัก5โลไป5โลกลมๆ อ้ายคาใจไหม อีก20โลครับคาใจไหมทุกคน คาใจสิครับงานเนี้ย ต้องไปแลกผมว่าแลกเลยแล้วกัน400 400แลกเลยก็แล้วกันนะ เอาสัก10โลก่อน แล้วเราค่อยหาอีก100ทีหลัง ไป ขอไม่หลุด rate ก็พอ ขอไม่หลุด rate ครับผม ขอไม่หลุด rate ขอไม่หลุด rate นะ <laughs> ขอไม่หลุด rate เด้อ10 อันมาแล้วครับ 10 อันคืน ขอไม่หลุด rate ไม่เอาเมลิน ไม่เอาเคลอนด้วย เกม ขอ C2 ได้ไหม
あなたを助けに来た守護天使、
C2 สวย โอ้ย
Sereniel です。
Sereniel C2 สวยครับ คุ้มแล้ว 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 ดีแล้วครับ ดีแล้ว ดีแล้ว คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว โอเค พอก่อนนะครับ แล้วก็ไปสุ่มนี้ด้วย นี่ไงที่ผมจะสุ่มนะครับ มีอยู่ 67 อัน ซึ่งการันตีได้ แต่อย่าการันตีเลย ขอแบบออกหลุดหลายอันบ้างนะฮะ ไปครับ ปิ๊ง ได้ใครมา ทุกคนดูซิว่าใครได้ใครมา ส่งไป มาแล้ว1อัน สวยครับ เอาอีก ส่งไม่หมด ส่งอีก เกลือโคตร ไป มาอีก1 สวย พอละ 2 อันก็พอละ
ださい。
ต่อไปฮะ ถึงเวลาที่เราจะอัพเลเวลกันครับ ไป อัพตัวของน้องเซเนให้หมดนะครับ ในคลิปนี้เลย
ここからもっと成長するのですか？
ในคลิปหน้าค่อยไปหาคอมเล่นกันดีกว่า
嬉しいです。ここからもっと成長するのですか？嬉しいです。ここからもっと成長するのですか？
เตรียมมาเรียบร้อยนะครับน่าจะอัพได้ยาวๆ ผมเตรียมมาเรียบร้อยครับ
嬉しいです。
นี่
ここからもっと成長するのですか？
ไปซะ เลเวลน่าจะเต็ม แต่ว่าตัวของ potential เนี่ย
嬉しいです。
น่าจะไม่เต็มครับ
ここからもっと成長するのですか？
เวล 60 อย่างไวครับ
嬉しいです。
แล้วก็ โอ้โห รับมาให้หมด 3 อัน ตรงนี้จะเป็นส่งของขวัญให้นะครับ ซึ่งน้องชอบอะไรบ้างก็ส่งให้หมดเลย โอเค เพิ่มได้ปกตินะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงแค่ไหนไงประเด็นอะ 8 9 9 แล้วครับ 9 จะปลดล็อกยัง ยังนะครับ คริสต์มาสด้วย 10 ตอนไหน 10 แล้ว ไว้ 11 เลย อู้ ของดี <laughs> ไปครับผมทุกคนฮะ เราได้รูปเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ จากนั้นเป็นชิซุมานาน นี่ถึงเวลาเปลี่ยนรูป background พื้นหลังของเรา ติดเลทไหมเนี่ย <laughs> ติดเลทไหมเนี่ย
館長、
โอ้โหเซอร์ไพรส์เกิน
これは、
ของขวัญคริสต์มาสครับทุกคน ตาย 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 ตาย
助けが必要なら
น้อง Sereniel ฮะ
いつでも呼んでください。
2อันนี้ครับ มันจะมีอยู่ Homing Laser ที่เราจะใช้ประจำแน่นอนนะครับ ถ้าเราได้เห็นตรงนี้น่าจะมีความสุขอยู่ แล้วก็ Homing Laser หรือใช้ Pale Shooting ผมว่าอันนี้เป็นการ์ดที่จะได้ Copy เยอะๆครับ เพราะงั้นอาจจะต้องเป็นการ์ดใบนี้แทน อยากได้3ใบ เอาจริงๆอยากได้ใบนี้ด้วยนะครับ น่าจะเท่ แต่ว่าใบนี้จำเป็นต้องมีแน่นอน 2ใบนี้คือใบที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ใบนี้จะเป็นใบที่ใช้งานเหมือนกัน ไป โอ้โห สวยงามมากๆ อันนี้ด้วยครับ สวยงามเหลือล้น เหลือล้น ไป เรียบร้อย อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน นี่ไง Homing Laser L นะครับ สวยงามจริงๆ ต่อไปก็เป็นใบนี้ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็ใบนี้นะฮะ ถ้าเปิดได้ แล้วก็นะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น Potential นะครับ Potential นี่ เราสามารถทำให้ตัวของน้อง Sereniel เป็นศูนย์การ์ดได้ เพราะว่าผมจะไม่อัพตรงนี้ เราทำให้เป็นศูนย์การ์ดก่อนดีไหม ทำไปทำไมอ่ะ เพราะว่าน้อง Sereniel ก็ต้องใช้เล่นนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องทำหรอกเนาะ ไป อันซ้ายจะเป็น damage ของการ์ด basic ผมว่าต้องเป็นอันขวาอยู่แล้วนะครับ Physical Change มากกว่า 30% บวก 10% damage What ใส่ตาคิดเยอะๆเลย ถ้างั้นต้องปั้นของที่มีอัตราที่แบบว่ามีอัตราคิดเยอะๆด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวน้อง Sereniel ไอเรื่องของการปั้นเนี่ย
助けが必要なら
น่าจะอีกนาน
いつでも呼んでください。
แล้วก็ไปปั้นการ์ดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนสุ่มก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปรอบหน้าคลิปหน้านะครับ ลองดูว่ามีการ์ดไหนคอมไหนน่าสนใจบ้าง ไปฮะ เจอกันครับผมทุกคน